สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว smart box ที่เป็นสินค้าขายดีของ Lan Lampong Gadget ณตอนนี้นะฮะอาจะมาสาธิตและ ทดลองใช้งานให้ดูว่ามันเป็นยังไง ว่าความสามารถเป็นยังไงบ้างไอ้เจ้า smart box จิ๋วตัวนี้นะฮะ ก็มันเป็นลำโพงบลูทูธได้นะฮะตัวนี้ก็แล้วก็สามารถ คุยโทรศัพท์ได้เลยเวลามีสายเข้าในการที่เราเชื่อมต่อหรือ pair กับมือถืออยู่ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ เราก็สามารถกดรับสายที่ตัวลำโพงได้เลยอ่าแล้วกดคุยตรงนั้นเพราะในตัวลำโพงมีไมค์ด้วย
อ่า และที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ สามารถเป็นรีโมทชัตเตอร์ได้อ่ะ
ก็คือเราอยากถ่ายรูปแบบระยะไกลอะไรอย่างนี้อ่าเราไม่ต้องไปเอื้อมไปกดที่ในมือถือ ตัวนี้สามารถกดสั่งตัวนี้แล้วก็กดสั่งถ่ายรูปได้เลย สามารถใช้ได้กับ มือถือ ทั้งระบบปฏิบัติการ Android ปฏิบัติการ iOS นะฮะ คือไม่ต้องลงแอปอะไรเลย สามารถกดถ่ายได้เลย ง่ายๆง่ายๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดูนะ โอเค วันนี้เจอนี้เลยสีส้ม มาดูก่อนว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง นี่อ่ะมา ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่มปุ่ม power ปุ่ม home ปุ่ม call ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนปุ่ม home อะครับ เป็นปุ่ม smart home ไปเลยอ่ะตอนนี้กดตรงนี้ได้เลย จะถ่ายรูปก็กดตัวนี้อ่า แล้ว ยังไงอีกยังไงอีกมุมซ้ายเอ้ยมุมขวาบน มุมขวาบนเนี่ยตรงนี้นะครับ มุมขวาบน ตัวนี้ก็จะเป็นรูไมโครโฟน เวลาเราคุย โทรศัพท์ผ่านตัวเราลำโพงเนี้ย เราสามารถคุยตรงนี้เสียงก็จะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมล่างตรงนี้คือ
Charging Indicator มันก็จะมี indicator บอกก็คือสัญญาณบอกแหละเป็น แอล อี ดี
กระพริบบอกว่าตอนนี้ตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะ สถานะการชาร์จเป็นยังไง ถ้าเต็ม มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าถ้าชาร์จยังไม่เต็มเงี้ย มันก็จะกลายเป็นสีแดงอยู่นะครับ อ่า และมุมด้าน ซ้ายล่างนะก็เป็น indicator เหมือนกัน โชว์สถานะบลูทูธ ว่าเป็นยังไง อ่าเดี๋ยวผมลองเปิดดูเลยแล้วกันอ่า ปึ๊บ นี่ก็จะโชว์สถานะแบตนะครับ
Bluetooth mode.
นี่มาพร้อมกับปฏิบัติการไว้พร้อมอ่า เห็นไหมครับ เป็น indicator แสดงเลย indicator ตัวนี้ก็จะแสดงนะว่าบลูทูธอ่า ตอนนี้มันสามมันสามารถจับกับมือถือผมได้ละ อ่า ไหน ตอนนี้ผม ก็ ใช้ ให้มัน pair กับ iPhone หก Plus นะครับ ก็จะขึ้นชื่อเลยว่าเป็น Smart Box แน่ ก็จะขาหน้าว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือตัวนี้แหละ อ่า เนี่ย indicator มันก็จะทำงานบอกว่าสถานะตอนนี้ถ้าเป็นลักษณะกระพริบช้าๆอย่างนี้ก็คือ connect ได้เรียบร้อยแล้ว connect กับอุปกรณ์ได้แล้ว สามารถพร้อมใช้งาน อ่า แล้ว มาดูอีกอันนึงที่บอกว่าสามารถถ่ายรูปได้อ่ะเดี๋ยวลองดูเลยแล้วกัน นี่แล้วก็เข้าไปฟังก์ชัน ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายนี้โดยการคือผมโอ้ยมันมุมมันไม่ได้ อะ อะไรอย่างนี้แล้วกันอ่ะเห็นนะฮะ ก็คือผมกดตรงนี้สองครั้ง เนี่ยในมือถือผมก็จะเป็นการถ่ายรูปโดยที่ผมไม่ได้กดอะไรบนมือถือเลยดูนะครับกด double click เข้าไปนี่ แล้วก็ทำสามารถให้เราถ่ายรูปไปแล้วนี่ นี่นะครับเดี๋ยวผมกดสองครั้ง นะมันก็จะได้รูปเดี๋ยวเราเข้า นี่ เป็นไงฮะเจ๋งครับขึ้นชื่อ Smart Box ที่จิ๋วแล้วคุ้มค่ามากอ่าแล้วก็มาแล้วลองฟังพลังเสียงดูนะอันนี้ผมจะเปิดเพลงจาก YouTube YouTube มา ปึ๊บ อ่ะลองฟัง
ยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร
นี่
มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
ก็ก็ให้เสียงก็โอเคอยู่นะครับถามว่าจะไปสู้รุ่นใหญ่ๆก็สู้ไม่ได้หรอกอ่าแต่ว่าก็คือสะดวกสะดวกพกพาเป็นได้ทั้งรีโมทเป็นทั้ง เวลาจากจะเปิดอยู่กับเพื่อน hang out อยู่กับเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยอ่ากับเพื่อน hang out กันเยอะๆก็อยากเออเสียงให้มันดังกว่าโทรศัพท์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนี้เลยนะฮะกับ smart box ตัวนี้นะครับ นี่แหละอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ตรงนี้นะฮะไม่ต้องใช้ ถ่านหรืออะไรเลยมันชาร์จแล้วก็ใช้งานได้นานเลยก็ ผมผมยังไม่ลองว่ามันได้นานเท่าไหร่นะอืมก็ เพิ่งได้มาแหละก็ขายดีอยู่ตัวนี้ได้มาก็ยังไม่ทันได้รีวิววันนี้ได้มีโอกาสก็คืออ่ะได้เอานำตัวนี้มารีวิวคือส่วนมากได้มาก็ขายได้มาคนก็สั่ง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 ไว้อ่าเราก็ต้องส่งไปตามนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็น smart box ที่คุ้มมากๆอ่า ราคาเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเออได้ตั้ง สามสี่ อย่างเลยในตัวเดียวโอ้โหคุ้มมากคุ้มมากๆนี่แล้วมาพร้อมกับสายนี่นะฮะแล้วก็สามารถห้อยกับมือถือได้ นี่แล้วก็เสียบไปที่ตรงนี้นี่แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้เปิดเพลงไป แล้วก็ดึงมาอยากถ่ายรูปก็เข้าฟังก์ชันโหมดถ่ายรูปถ่ายภาพปกติของเราเนี่ยในมือถือแล้วกดนี่สองครั้ง double click สองครั้งฮะตรงปุ่ม home กลางนี่ฮะ มันก็สามารถถ่ายให้แล้วก็เวลามีสายเรียกเข้ามา สามารถกดรับสายตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้แหละปุ่มตรงนี้เลยแต่ตอนนี้คือผมไม่ได้มีสาธิตให้ดูนะมีสายเรียกเข้า ไม่ได้เตรียมโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไว้โอเค โอเคยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวตัว Smart Box ตัวจิ๋วนี่ฮะจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองคุ้มมาก ได้ทั้ง สามสี่ อย่างเนี้ยเออคุ้มจริงสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ Lan Lampong Gadget นะครับ ก็ติดต่อ inbox มาได้เลยหรือว่าก็ติดต่อไปทางที่ ไลน์ ผมโดยตรงเลยก็ได้ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ง่ายๆเลย วี ไอ พี อ่า underscore แล้วก็ ไลน์ นี่แหละฮะง่ายๆฮะยังไงก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงสินสนใจสินค้าก็สั่งได้เลยนะครับนะครับสวัสดีครับ